และสำหรับใครที่หาร้านเติมเกมราคาถูก ถูกกว่าเติมเอง รับรองปลอดภัยแน่นอน อย่าลืม OverTopup เอาละครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยพบผมกัน ZealotsX Mobile วันนี้ข่าวด่วนอีกแล้วนะครับ โอ้โห ก็ไม่ด่วนหรอกเพราะว่ามันผ่านมาวันหนึ่งแล้วแต่ว่ามาออกความเห็นครับ โอ้ทุกคนก็คงจะเห็นกันใน Discord ในอะไรกันแล้วนะว่ามันมีการพูดคุยถกเถียงกัน ผมก็ได้ประกาศไปแล้วแต่ว่าผมเพิ่งจะว่างทำคลิปนั่นเองนะครับ คือข่าวเรื่องการ์ดบอสนะครับอ่ะใน Discord พวกเราเนี่ยผมก็ได้ทำการตอนแรกโพสต์ไอ้นี่อยู่ดีๆนะแฟชั่นอยู่ดีๆ ทีมงานก็ประกาศมาแล้วผมก็เลยไปโพสต์ใน Discord ต่อนะว่ากากบาทก๊อบลินทิ้งกากบาทโอชิลิสทิ้งเอ็ดก้ามาเลย แล้วผมก็ได้ทำการโพสต์แท็กเกมอาจจะเปลี่ยนไปเล็กน้อย จัดเอ็ดก้าลัดตู้มาแทนก๊อบลินโอชิลิสชาวเน็ตชื่นชอบให้กดถูกใจ ไม่ชอบให้กดกากบาท ผมโพสต์ไปก็มีกด ถูกใจบ้างไม่ถูกใจกันครับข้างนะครับโหบานเลยเนี่ยถ้าให้ดูเนี่ย มาถึงก็กดไม่ถูกใจกัน40กว่าคนมีกากบาทอีก74คนไม่พอใจเท่าไหร่นะครับถามว่าอ้างอิงจากไหนอะพี่พูดมาจากอะไรทำไมอยู่ๆพี่มาเอาข่าวจากไหนก็เนี่ยดูดิครับทีมงานประกาศใน เมื่อวันที่27ก็ มันจริงๆมันโพสต์มาเรื่อยๆนะค่อยๆเติมโพสต์มาในเว็บหลักนะครับผมก็เข้ามาดูเฉยเลื่อนไปเลื่อนไปซูมดูซะหน่อย Wedding Promise ไม่เท่าไหร่ Fallen Flower Elf ไม่เท่าไหร่ Wedding Meteor ไม่เท่าไหร่กิจกรรมบานเหมือนเดิมแต่เพิ่มเติมคือ MVP Card Crafting Rate Up ผมนี่ตาลุกวาวเลยว่าแม่งจะใบไหนวะเลื่อนลงไปตอนแรกบอก 50% มีโอกาส Rate Up MVP Crafting ช่วงโอกาสนี้นะครับแต่ว่าคุณจะการันตีในส่วนของพูแรกโอเคก็คือเปิดมันได้แน่นอนไม่ต้องมาสุ่มหลายรอบนะครับซึ่ง การ์ดใบนั้นมีชื่อว่าเอ็ดก้าการ์ดนั่นเองโอ้โหทีนี้ชาวเน็ตใน Discord ผมเนี่ยก็มีการพูดคุยกันเยอะแยะมากมายทั้งด่าทั้งชอบทั้งบ่นว่ากูจะเอาก๊อบบินก่อนแม่งทำไมเอ็ดก้ามาเลยบางก็บอกว่ารอเอ็ดก้าอยู่บางก็ถามว่าเอ็ดก้าจำเป็นไหมวันนี้ก็จะมาอธิบายให้ฟังนะครับการ์ดมันจำเป็นหรือเปล่าแล้วมันดียังไงแล้วก็ไปดูนะครับแล้วใครมันชวนผมเข้าตีวะเนี่ยผมไม่รู้นะครับแต่ว่าอ๋อสงสัยให้ไปตีบอสกันนะโอเคโอเคผมปิดเสียงแล้ววันก่อนมีคนมาบ่นตีแล้วก็ปล่อยตัวตายไปแล้วนะโอเคนะครับการ์ดเอ็ดก้านะมันดียังไงการ์ดเอ็ดก้านะครับเป็นการ์ดส่วนรองเท้านั่นเองนะซึ่งเอ็ดก้าเนี่ยจะให้คุณสมบัติ Endure หรือว่า skill ของ Knight นั่นเองทำให้ผมเนี่ยตัวไม่กระตุกครับเนี่ยผมตีไปโดนบอสสาวไปเนี่ยผมก็ไม่กระตุกอะไรนะเพราะว่าผมมี skill buff Endure ของ Knight ที่ทำให้เราหวดบอสได้ตลอดเวลาสบายๆบื้อเห็นไหมไม่มีการกระตุกอะไรใดๆทำให้สามารถต่อเนื่อง damage ได้ซึ่งมันได้แค่ Knight กับ Paladin นั่นเองทำให้หลายๆอาชีพเนี่ยก็เฮ้ย อยากได้ไหมไว้ใช้แบบลงดันไว้ใช้อะไร ตัวมันกระตุกมันเล่นลำบาก ยิงก็ไม่ต่อเนื่องก็คือใช้ได้ แต่ไอประเด็นหลักๆเลยเนี่ยที่สาย sup กับตัวแทงทุกคนเนี่ยอยากจะได้มากๆ คืออะไร ก็ดูดิครับ Max HP 5% นะ Max HP 5% เยอะมากๆหาจากไหนครับหาไม่ค่อยได้นะกว่าจะทำเลือดกันขึ้นมาได้มันยากแปลว่าสาย sup สายแท้งอะไรต่างๆ ยังไงก็ต้องจัดไม่ว่าจะเป็นเสก sup ไม่ว่าจะเป็น priest bard แดนหรืออื่นๆก็ตาม paladin เอาจริงๆทุกอาชีพแหละ ค่าเลือดมันมีผลดีอยู่แล้วทำให้เลือดเราเยอะตายยากกันหมดกันได้ทั้งเวทเอาตายเลยนะครับ กันได้ทั้งเวทกันได้ทั้งกายภาพ ก็เลยไปใช้บริการเอ็ดก้ากันหมดทำให้ตอนนี้เอ็ดก้าก็เลยเป็นที่ชื่นชอบของหลายๆ คนนั่นเองนะครับ ก็ถามว่าแล้วเราจะเปิดยังไงดี เมื่อผมกดเปลี่ยนอาชีพไปเป็นพ่อค้าแล้วดูตลาดให้ท่านผู้ชมทุกท่านอ่ะผมตายเดนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตไปเกิดก่อนนะครับ แล้วมันทำไมมีผมตีอยู่คนเดียววะเนี่ยโอ้อ่ะผมก็จะมาเกิดนะครับ แล้วผมก็จะพาทุกคนเนี่ยไปดูตลาดนะว่าทำไมมันถึงควรจะเตรียมตัวตั้งแต่ตอนนี้ผมทำคลิปมาเนี่ย ถ้าหากว่าผมเข้าไปดูในตลาดเนี่ยทุกคนจะเห็นว่าผมพยายามที่จะซื้อการ์ดไอ้ Mutant Dragonoid ตลอด แล้วก็ซื้อได้บ้าง ซื้อไม่ได้ซะส่วนใหญ่ดูดิ ซื้อไม่ได้ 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 ได้อยู่แค่ 2 ใบ ซื้อมาตั้งกี่วันก็ไม่รู้เนี่ย เนี่ยผมนั่งซื้อมาจนเหลือ 2,000 กว่าชั่วโมงแล้วเนี่ยยังไม่ได้เลย เพราะอะไรรู้ไหมเข้าไปดูการ์ด Mutant Dragonoid มี 12 ใบนะ คนซื้อ 70 กว่าแล้ว วันนั้นนี่ 200 กว่า วันนั้นนี่ 200 กว่า ถ้าหากว่าผมเท่าที่ผมจำได้นะ วันที่ประกาศว่าการ์ดเอ็ดก้าเนี่ย มันจะเข้ามาในเซิร์ฟเนี้ยก่อนที่ผมจะมาทำคลิปให้ดูเนี่ย ทุกคนดูภาพนี้ ประกาศปุ๊บเนี่ย Mutant Dragonoid คนดึง 200 คนครับทุกคน ตอนนี้ก็อาจจะยัง 200 คนอยู่ มันเพิ่งลงตลาดเนี่ยตอนนี้เป็น 78 ใช่ปะเดี๋ยวเราก็search ใหม่ มันก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นเอานะครับ ซึ่งผมก็ดึงเอาไว้อยู่ เพราะว่าคนมันฮิตมาก การดึง mini boss เนี่ยจากราคา 12 กว่าเนี่ยขึ้นเป็น 15 แล้วทำให้ทุกคนเนี่ยควรจะเตรียมตัวดึงการ์ดตั้งแต่ตอนนี้ ถ้าจะเอาเอ็ดการ์เพราะคนอยากได้เยอะมากๆ เท่านั้นไม่พอยังมีการ์ดเซเนียที่กำลังจะเข้ามาอีก ถามผมผมว่าการปลดเอ็ดการ์มันเป็นผลดีกับตัวละครมากสาย sup อ่ะใส่ก็ใส่ลงดันพีทก็ตัวไม่กระตุกอะไรอย่างเงี้ยถ้าลงดันไม่ต้องใช้ Moonlight ไงถูกไหมครับ การ์ดเอ็ดการ์จะเป็นการ์ดที่ดีมากๆสำหรับการลงดันต่างๆทำให้ตัวไม่กระตุกใช้งาน skill ได้ง่าย ไม่ใช่ Knight หรือว่า Paladin หรือว่าเป็น Wizard ที่มีไว้ barrier เตรียมตัวไว้ดีๆแล้วกันนะครับราคาการ์ดจะยังขึ้นไปอีกเรื่อยๆนะแล้วก็ดึงยากมากๆเลยด้วย ตอนนั้นผมดึงก็ยังไม่ได้ดึงมา 2 วันก็ยังไม่ได้นะครับสำหรับแค่ 8 ใบผมยังดึงไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่เตรียมตัวจะเล่นกับเอ็ดการ์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาเท่านี้เลยนะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายขอให้ดึงการ์ดได้เร็วๆแล้วกันโชคดีครับ